ลุงเสริมนะครับอ่าอยู่ที่สวนส้มโอทับทิมสยามนะครับ เป็นสวนเสริมทรัพย์นะครับ ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เข้แดงอ่าหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวสวันเวลนิกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเกตนะครับ แล้วก็ไทยมิเตอร์แซม แล้วก็ตัวอ่าโฮเนอร์นะครับผม เรามาสอบถามถึงความพึงพอใจของผลิตภัณฑ์กับลุงเสริมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออผมในฐานะประธานแปลงใหญ่ส้มโอทับทิมสยาม แต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้วที่ออกมาแล้วไม่ใช่ว่าเพราะอะไร เพราะเอาไม่ทันเหนื่อยจริงๆทำส้มโอทับทิมสยาม ผมบอกได้เลยว่าส้มโอ ส้มโอทับทิมทับทิมสยามนี่นะเป็นสุดยอดของส้มโอของประเทศไทยแล้วตอนนี้ ส้มโอทับทิมสยามนะครับ
ครับ
ทีนี้โดยมากเรื่องยาเนี่ยใช้สเปซสปากันเยอะ โดยมากราคาต้นทุนมันจะสูงมาก ทีนี้บริษัทเข้แดงเขาก็ลองมาให้ลองใช้ ตอนแรกผมก็จะไม่เอาหรอกครับลองใช้นี่เพราะว่ามันเยอะแยะที่มาเข้ามาผมทุกหลายๆบริษัท แต่เอออันนี้รู้สึกว่าเออเขาให้ใช้เยอะผมก็ใช้ไปเยอะเหมือนกันห้าแถวที่ผมใช้ประมาณหลายร้อยต้นอ่ะที่ใช้ของเขาอย่างเดียว พอมาเปรียบเทียบแล้วกับยาที่แพงๆนะครับไม่แตกต่างเลยแต่ที่ดีเพราะอะไรต้นทุนมันถูกกว่าเยอะ ถูกกว่าเยอะเลยครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยข้อได้เปรียบของชาวสวนที่ว่าเราอาจจะลดต้นทุน ทีนี้ถ้าเราใช้ไอ้ บอกให้พี่น้องชาวสวนส้มโอทับทิมสยามคนต่อไปนะครับนี่ผมก็รู้ๆกันอยู่ว่าถ้าส้มโอทับทิมสยามนี่ต้องผม นายเสริมแขดวงประธานแปลงใหญ่ส้มโออดีตประธานแปลงใหญ่ส้มโอทับทิมสยามปากพนัง และคำพูดเขาก็ให้ความเชื่อถือมาก ทีนี้ผมจะบอกพี่น้องชาวสวนส้มโอทับทิมสยามไปเลย ว่าถ้าต้องการลดต้นทุน ใช้ตัวนี้ครับสีดีเหมือนกันแดงเหมือนกันหวานเหมือนกันแต่ต้นทุนลดได้เยอะ พูดง่ายๆมันจะครึ่งต่อครึ่งอ่ะที่ที่เราลดต้นทุนลงไปอ่ะ ทีนี้การทำส้มโอนี่ความหวังของเราการทำสวนส้มโอเพราะอะไรไปประชุมที่ไหนก็แล้วแต่ หน่วยราชการงานใหญ่ๆมีแต่คำว่า ลดต้นทุน เราทำได้ไหมอ่ะเนี่ยเราต้องเลือกทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่ายาตัวไหนแพงซื้อมาอย่างไหนแพงแต่คุณภาพมันเหมือนกันเนี่ยเราต้องเอาที่ถูกกว่ามาใช้ ไม่ใช่เอาตัวแพงมาใช้ เพราะอะไรเราก็สังเกตแล้วนี่ว่าตัวแพงกับตัวถูกนี่ราคามันคุณภาพมันเหมือนกันเลยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเนี่ยผมของผมนี่ห้าร่องที่เขาทำให้นะผมจะไม่ใช้ยาตัวไหนเลยใช้ของเขาตัวเดียวเลยให้ผมจะได้รู้ตอนแรกผมไม่เชื่อเลย เพราะอะไร เยอะบริษัทยาเข้ามาหาผมคือเราเปรียบเทียบของไหนที่ถูกกว่าดีเหมือนกันเราก็ต้องใช้ตัวนั้นเพราะอะไรเพราะเราต้องการลดต้นทุน ไม่ใช่ใช้ไปเรื่อยแต่ทำยังไงผ่านแล้วไม่ใช่ว่าต้นทุนสูงนะ ผ่านแล้วต้นทุนต้องลด